3ครับ
เนี่ย แม่แดงนี่เนี่ยแม่ใหญ่เนี่ย 13,000เบิดบ่ ย้ายบ้านนี้ซะพะนะ <laughs> นี่ย้ายไปไสพะนะ เอา <laughs> อยู่นี่มาโดนแล้วใช่ไหม <laughs> มันแรงก็อดเอาเนาะ นี่หมื่นกว่าบาท งามมันดีมันก็ดีไป แม่นี่หมื่นเท่ากับ 13,000
แม่นี่ 13,000 แม่นี่ 20,000
แม่นี่ 20,000 แม่นั่นเด้ 18,000 เอาฝากเบอร์โทรมานี่
ครับ 098
098
139
139
1312 ครับ
1312 โทรเข้ามาเด้อ นี่เล่ลูกแม่ลูกนี่เด้
ครับ เล่แม่ลูก 12,000 ครับ
12,000 แม่ลูกเล่สายเล่ 12,000 มีเงินหมื่นกะเงินหมื่นน้อยๆก็ได้ส่วนตัวได้สองโต ไปเลี้ยงอีก ไปผสมอีก โอ้ แพร่อีก เต็มคอก <laughs> โทรเช็คโทรถามปล่อยเพิ่นไป ซ่ามันถืกกับพาวซื้อเอา คันมันแพงก็สิว่า มันแพงเด้ล่ะ คันซ่ามันถืกกับพาวซื้อเอาพะนะเพิ่นว่า แม่ลูกก็หมื่นกว่าบาทเองเนาะพี่น้องเนาะ แม่ลูกหมื่นกว่าบาท เอา สวัสดีครับ จักบาทละแม่เนี่ย 20,000 แม่น้อย แม่แดงดิ
แม่แดงเปิด 13,000
13,000 20,000 กับ 13,000 เนาะ มึงหนาเล่าพี่น้อง มึงหนาเล่า แม่สาวเบิดเลยเนาะ มึงได แม่สาวเบิดเลยบ่
แม่สาวเบิด
แม่สาวทั้งสอง สูงกับพร้อมงามเนี่ย สูง 130 เปิด 738 หนึ่ง เอาฝากเบอร์โทรมาแน่นี่
06
06 54 12 40 27 เอาโทรมา โทรมาพี่น้อง โทรมา แม่นี่กับหมู่หนึ่งเนาะ นี่นะ จักบาทละหมู่เนี่ย